สวัสดีตอนเที่ยงวันอาทิตย์ที่ 24
So you don't want me to touch your room? Hello.
Hi <laughs> คนดูแลห้องนะคะ My house man
Hello.
<laughs> Lexus.
<laughs>
<laughs>
Ma'am, are you sure you don't want me to do your room?
Oh, you can now. I'm not there.
Okay.
Yeah. เขารอทำความสะอาดห้องตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วค่ะ แต่ว่าอะไรก็เป็น seasick นะคะ เมาค่ะ เมาเรือมากๆเลยนะคะ แล้วเขาก็เข้าไปเตือนว่าคุณจะต้องไปทานอาหาร เพื่อไม่ให้ท้องว่างแล้วคุณจะดีขึ้นนะคะ ก็เลยต้องทำตามเขานะคะ แต่อากาศหนาวมากเลย เดี๋ยวจะเข้าลิฟต์แล้ว ไปชั้น2มาอยู่นี่ก็2วันแล้วค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทานอาหารกลางวันเลย เพราะว่ามันมัวแต่ป่วย นอนบนเตียงไม่เป็นไรนะคะ เตียงนุ่มหมอนนุ่มอะไรสบายมากเลยนะคะ แต่ถ้าลุกขึ้นยืนเมื่อไหร่ก็คือจะโคลงเคลงมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ๋อ ต้องไปทางนี้ค่ะ ผ่านคาสิโนนะคะ จะต้องผ่านคาสิโนจำได้ ร้านอาหารนี่คือต้องผ่านคาสิโนก่อน ส่วนนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวนะคะ จะกลับให้ดู อันนี้น่าจะเสียตังค์นะคะ คนนั่งกินในเนี้ย เป็นแบบพิเศษจ่ายพิเศษนะคะ แต่ไรเหรอ ไม่กินหรอกค่ะ พิเศษเนี่ย ไม่เอาค่ะ ไรกินแบบที่เขา provider ไว้ให้ดีกว่า เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นนะคะ เรากินนิดเดียวไม่ได้เมื่อกี้ไปชั้น2เป็นรีสอร์ทค่อยๆ เหมือนกับว่าคล้ายๆ formal หน่อยหนึ่งนะคะ ทีนี้ houseman ก็บอกว่าให้มาบุฟเฟ่ก็เลยไปถามรีสอร์ทเขาบอกว่ามันอยู่ชั้น9 นี่ค่ะ คือ deck นะชั้น9นะคะ ก็จะมีบุฟเฟ่กินได้เลยนะคะ เลือกเอาอาหารมีหลายอย่าง มีอาหารร้อน มีครัวนะคะ ครัวอยู่ชั้น9ด้วย ก็เลือกเอานะคะ จะกินอาหารอะไรมีทุกอย่าง ไป จะตามหาสามีก่อน ก็ที่สำคัญคือ gingerbread house ตกแต่งสวยงามมากเลยค่ะ คือบุฟเฟ่นะคะ เลือกกินได้เลย คุณยายกำลังเลือก มีอาหารหลายอย่างมาก ช่วยเหลือตัวเองก็จะเป็น cold cut ก็มีซูชิ ซาชิมิ สลัด Hi, how are you? This is our chef. <laughs> นะอย่างเงี้ยเลือกไปเลยค่ะ เยอะแยะอาหารนะคะ ทานเสร็จก็ จะไปดูโต๊ะก่อนนะคะ หลาย section มากเลยนะคะ หวาน กินไม่หมด fruit salad โอเค ถ้ากินหมดนะคะรับรองเลยค่ะคุณเอ้ย กินหมดไหม อันนี้ก็เป็นสลัดแล้วก็มีซูชิซาชิมินะคะ มี cold cut ก็จะเป็น smoked turkey แล้วก็ smoked beef นี่ก็เป็น สลัดผักนะคะแล้วก็กัวกาโมเล่อาหารเม็กซิกันนะคะ ก็จะทานแล้วค่ะ หมดไป2อย่างค่ะ ตัวนี้ยังไม่หมดนะคะมันค่อนข้างจะหนักนิดนึงแต่ว่า คือมันเป็นพวก citrus นะคะ คือหมายถึงพวกที่มี acid เยอะเป็นอาหารของหมักของดอง เดี๋ยวจะไปหาไอ้ที่มันร้อนๆอุ่นๆมาทานนิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันทวายท้องหรือท้องเสียค่ะพวกเนี้ยทำไมถึงไม่กินเหรอเนื้อมันเหนียวมากเลยมันไม่ใช่เนื้อแบบต้มตุ๋นไปเปื่อยๆนะคะตัดยากมากแล้วก็กัวกาโมเล่ก็ มันไม่อร่อยนะคะไอตัว แผ่น ข้าวโพดเนี่ยมันหยาบ กินไม่ได้ค่ะเจ็บเหงือก มูสอร่อยนะคะหมดแล้วค่ะเหลือแต่ Earl Grey tea นิดหน่อยแล้วก็ ขอโทษด้วยนะคะไม่ได้เลยค่ะทานไม่ได้ค่ะ ไหมคะ กลายเป็นเรดาร์แบบใหม่ ดาดฟ้าของเรือค่ะ เดี๋ยวจะกลับเข้าไปข้างในแล้วค่ะ